โดยการสแกนปุ๊บก็เมื่อกี้ดีมากเลยที่เอาไอ้นี้ให้ดู เป็นการผลปฏิบัติจริงนี่คือผลปฏิบัติจริงนะดีมาก แล้วก็ผมก็คิดว่าถ้าหน่วยงานใดที่เอาไปใช้ต่อยอดก็อาจสามารถจะเป็นประโยชน์ครับหรือแม้แต่หน่วยโรงบ้านเล็กๆของเรา หรือบ้านที่เป็น สุนัขแมวหมาเราอาจจะประยุกต์ได้ หมาเราสมมติหมาอื่นวิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะสแกนไม่น่าถ้าสแกนได้นะลองไปต่อยอดนั่นนี่เป็นผู้ขายไอเดียเฉยๆเผื่อเขาจะถามตอบ เขาก็เป็นกรรมการกูแหละเขาจะถามอะไรที่เขาไม่ถามตรงๆเขาจะถามเหมือนกูถามอ่ะไปใช้โน่นได้ไหมอันนี้ได้ไหมถ้าฝนตกมาล่ะน้ำลูบหน้าได้ไหม ที่คำถามนี้เธออาจจะคิดไม่ถึงครูเนี่ยจะซักซอกแซกแบบเนี้ย เธอถ้าเกิดตอบไม่ได้แน่กูจะโยงมาถามว่าถ้าตอบไม่ได้ทำไงถ้าล้างหน้ามาเดินเข้าฝนตกมาจะเข้าบ้านมันไม่อ่านไม่เปิดสักทีเราก็ไม่รู้ข้อมูลจริงหรือเปล่า หนึ่งให้เธอแก้ปัญหาที่เธอพูดยังไงลีลาการแก้ปัญหาเราก็อาจจะหนึ่ง ก็จะมีข้อแนะนำ ก่อนที่เด็กจะผ่านสแกนหน้าโรงงานหรือหน้าโรงเรียนหรือป่านนี้ต้องเช็ดหน้าเรียบร้อย เธอต้องเขียนคู่มือตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ครูให้เธอคิดครูไม่ได้บอกว่าปัญหานี้ที่เขาจะถามเราครูคิดว่าปัญหาแบบนี้เธอไม่ได้เตรียมเธอจะพูดยังไง เก็ตไอเดียครูไหม
ครับ
เพราะนั้นก็จะถามไหมเธอจะแก้ปัญหายังไงเฉพาะหน้า ถึงเวลาปุ๊บไม่มีใครตอบครูก็ตอบไม่ได้ตอบเหมือนกันช่วยเหลือช่วยเหลือแสดงว่า ครูเพิ่งซ้อมมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมกึกกึกกักกัก คือไม่ต้องการแบบนั้นรู้อันไหนก็ตอบรู้อันไหนไม่ทราบก็อันนี้ยังผมอยู่ในยังไม่ทราบครับผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับหรือจะไปศึกษาเพิ่มเติมครับ เข้าใจไหม
ครับ
ผมคิดว่าหรือผมคิดว่ามันสามารถต่อเนื่องต่อยอดได้ครับด้วยเหตุผล1 2 3ถ้าเธอจะไปขายนี้เธอทำไปขายโรงงานใกล้ๆมีคนงานอยู่สัก10-20 คนได้ไหมเธอจะตอบยังไง
ได้ครับ
เธอ ที่ถามว่าเอาไปต่อยอดในการสมมติทำโรงงานเล็กๆสัก20 คนสแกนหน้าตาเราจะทำได้ไหมลูกเขาจ้างไปสัก10,000ได้ไหม
ทำได้ครับ
พูดต่อยอดถาม1ตอบ10อย่าทำได้ครับก็ไม่ใช่ เรายังพูดน้อยแต่ปฏิบัติได้ถาม1ต้องตอบ10ตอบ100เลย
ครับ
จนกว่าเขาจะเบรก เขาจะจ้างเราไปทำโรงงานเล็กๆคนสัก20 คนทำได้ไหมลูกให้10,000
ทำได้ครับแต่ว่าอาจจะมีต้นทุนเรื่อง ค่ากล้อง ค่า
ถูกต้องเธอต้องแก้ปัญหาอย่างนี้อย่าได้ครับแล้วก็จบ
ต่างๆครับ
อมน้ำหมากอมน้ำลายอยู่ไม่ใช่อันนี้ก็ช่วยตอบอันนี้ติดปั๊บอันนี้เสริมเข้าใจไหมลูกนี่หลักการตอบที่ได้ยินทั้งหมดแหละที่กูพูดมาในโยงถึงทุกคนโอเคนะนี่คือ guideline ดีมากลูกเดี๋ยวกูดูความรู้เธอก็พอประมาณหนึ่ง ที่จากการพูดจาอาจติดกึกตักกักกักกูก็รู้ว่าเธอมีความรู้ โอเคจะช่วยตรงไหนก็ได้ที่เขาอาจจะติด อาจจะหาเชิงวิชาการโอเคครับก็พอเขาจะเดินไปถ้าเกิดเขามายืนมาลุมมาตุ้มปั๊บเธอก็ พอจะเสร็จปุ๊บก็ทำไงขอบคุณครับทำไงขอบคุณครับที่เยี่ยมชมขอบคุณครับที่สนใจและเยี่ยมชม บูธของเราครับเราพูดได้ ไหว้ด้วย
ขอบคุณที่สนใจ งานของเราครับ
ของผมของผมครับเวลาไหว้แบบนี้ไม่สวยลูก
ของเรา
อันนี้ ครับไม่ใช่เวลาไหว้เดี๋ยวเอาอันนี้ทิ่มจมูกอะมันจะดูธรรมชาติเลยแต่อาจจะไม่ฝึกจะสอนให้นะลูกสอนทุกอย่างอย่าง จะช้าแบบนี้ทำที่ลูก ครับนี่จะดูสวยขึ้น นะลูกนะ
ครับ
เวลาไม่ต้องทำแบบนี้ไม่สวยต้องไปชิดกันนะครับ ง่ายๆธรรมดาเอาลองทำที่ลูก เนี่ยกูให้8 เต็ม 10ดีขึ้นหล่อด้วยนะลูกหล่อผมก็อาจจะ ปิดนิดนึงอาจจะมันปิดตามันดูไม่สวยเปิดอย่างเงี้ยจะเห็นหน้าผากหล่อนะโอเค เยี่ยมครับให้8 เต็ม 10วันนี้พรุ่งนี้อาจจะได้ 9.5 หวังว่าเต็ม 10เลยโอเคครับครับ
ครับ
ครับเยี่ยม